สวัสดีครับ ในเรื่องดาบมังกรหยกเราจะเห็นว่าเตียบอกกี้มีความเข้าใจในวิชาฝีมือเป็นอย่างสูง ส่วนหนึ่งก็แน่นอนว่าเขาสำเร็จวิชาขั้นสูงนั่นก็คือวิชาก้าวเอียงกับเคลื่อนย้ายจักรวาล มันก็เหมือนคนที่ได้ปีนยอดเขาที่สูงที่สุดมาแล้ว ก็สามารถที่จะมองลงมาเห็นยอดเขาลูกอื่นๆทั้งหมด แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะประสบการณ์ในการต่อสู้ของเขาเนี่ยน้อยมาก ยิ่งในช่วงต้นๆนะตอนที่สู้กับหกสำนักใหญ่ นั้นเรียกได้เลยว่าแทบจะเป็นศึกใหญ่ครั้งแรกของเขาเลย เตียบอกกี้ผู้ด้อยประสบการณ์จะไปมีความรอบรู้ในวิชาฝีมือสู้พวกระดับเทพๆที่อยู่ในวงการมาหลายสิบปีได้ยังไง มันก็เหมือนคนที่เรียนอยู่ในห้องเรียนอย่างเดียวจนจบสูงได้ปริญญาอะไรพวกนี้ แต่ว่าไม่เคยทำงานจริงเลย มันจะไปมีประสบการณ์การทำงานสู้พวกที่ทำงานมาแล้วหลายสิบปีได้เหรอ มันออกจะดูเกินจริงไปหน่อยหรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้ทางกิมยงเขาได้มีอธิบายไว้ และผมคิดว่าเขาอธิบายแล้วก็ยกตัวอย่างได้ดีมากๆ ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้ฟังกันนะ ตอนนั้นมันก็เป็นฉากที่อินซีคิ้วขาวกำลังประลองกับซ่งเอี้ยงเกียศิษย์คนโตของเตซัมฮง วิธีการประลองเนี่ยเขาจะต่อสู้กันระยะไกล เนื่องจากว่าอินซีคิ้วขาวเนี่ยเขาสู้มาเยอะแล้ว ทางด้านซ่งเอี้ยงเกียก็เลยไม่อยากจะเอาเปรียบ ก็เลยเป็นการต่อสู้แบบห่างๆนะ หักล้างกันเฉพาะกระบวนท่า ไม่ได้ปะทะกันจริงๆ ระหว่างการประลองเหล่าจอมยุทธที่ชมดูอยู่ ต่างก็ชื่นชมในวิชาฝีมือของทั้งคู่ ทั้งรุกทั้งรับกันได้ในระดับสุดยอด นับว่าเป็นกระบวนท่าขั้นสูงจริงๆ แต่ในสายตาของเตบอกกี้กลับไม่เป็นแบบนั้น เขายิ่งดูยิ่งงง ยิ่งรู้สึกแปลกๆ ทั้งคู่จัดว่าเป็นยอดฝีมือตัวท็อปของยุคเลย แต่ทำไมกระบวนท่าที่ใช้มันดูเต็มไปด้วยช่องโหว่ ไอ้หมัดเนี่ยที่ต่อยออกไป หากว่าเบี่ยงมาทางซ้ายอีกนิดนึง ก็จะต่อยถูกหน้าอกแล้วไม่ใช่เหรอ อะไรทำนองเนี้ย เขาดูไปก็งงไป จะว่าทั้งสองเนี่ยยังไม่เอาจริงก็ไม่น่าจะใช่ ซึ่งกิมยงได้อธิบายไว้ว่า กระบวนท่าของทั้งคู่เนี่ยไม่ได้มีช่องโหว่หรอก เพียงแต่ว่าเตียบอกกี้เนี่ยมันมีกำลังภายในมหาศาล เขาจึงสามารถที่จะทำได้ในสิ่งที่คนทั่วไปเนี่ยทำไม่ได้ ท่วงท่าบางอย่างความเร็วบางอย่าง มันมีแต่เขาแหละที่ทำได้ แต่เขาไม่รู้ตัวไงว่าเขาผิดปกติจากชาวบ้านทั่วไป และกิมยงก็ได้เปรียบเทียบได้ดีมากเลยนะ เขาบอกว่ามันก็เหมือนกับว่ามีนกตัวหนึ่งกำลังบินอยู่ แล้วก็มองลงไปเนี่ยเห็นว่ามีเสือสองตัวกำลังสู้กัน ไอ้นกเนี่ยมันก็งงว่า เอ๊ะทำไมไอ้เสือสองตัวนี้มันโง่จัง ทำไมมันไม่บินขึ้นมาแล้วก็จู่โจมลงไปล่ะ แบบนั้นก็ชนะแล้ว ซึ่งไอ้นกมันก็ไม่รู้หรอกว่าเสือหรือว่าสัตว์อื่นๆเนี่ยมันบินไม่ได้ และการที่มันบินได้ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต่อสู้เก่งกว่าพวกเสือนะ เพียงแต่ว่ามันสามารถทำในบางสิ่งบางอย่างที่เสือเนี่ยทำไม่ได้ ก็คือการบิน เตียบอกกี้ก็แบบนั้นเหมือนกัน มันไม่ใช่ว่าเขามีความรู้ความเข้าใจในวิทยายุทธมากกว่าคนอื่น แต่เป็นเพราะว่าเขามีกำลังภายในมากกว่าชาวบ้าน ดังนั้นบางสิ่งบางอย่างที่คนอื่นทำแสนจะยาก แต่ว่าเขาสามารถทำได้ง่ายนิดเดียว แล้วเขาไม่เข้าใจว่าทำไมคนอื่นเนี่ยถึงไม่ทำ มันก็คล้ายๆกับลูกคนรวยที่แบบไม่เข้าใจคนจนอ่ะ เพราะว่าเขามีเงินเขาสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ เรื่องบางเรื่องที่คนทั่วไปทำใช้ความพยายามมาก ต้องใช้ความสามารถพิเศษกว่าจะได้มา แต่ว่าคนที่มันรวยผิดปกติกว่าชาวบ้านเขาสามารถเอาเงินซื้อได้เลยดังนั้นเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมไอ้คนพวกนี้มันทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ดูยากจังอันนี้ก็คือคำอธิบายของกิมยงนะเขาบอกว่ากระบวนท่าของพญาอินทรีคิ้วขาวกับซ่งเอี้ยงเกียเนี่ยไม่ได้มีช่องโหว่หรอกแต่เตียบอกกี้ไม่รู้เนื่องจากว่าเขามีกำลังภายในเยอะไอ้กระบวนท่าที่เขาคิดขึ้นเนี่ยแม้ว่าจะสามารถสยบศัตรูได้แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ว่าจะลึกล้ำพิสดารไปกว่าไอ้พวกพญาเหยี่ยวหรือว่าซ่งเอี้ยงเกียยิ่งถ้าเป็นคนทั่วไปที่ไม่ใช่ยอดฝีมือนะมันยิ่งทำไม่ได้ไงเพราะว่าท่ามันต้องใช้กำลังภายในเพียบ ก็เหมือนกับนกเนี่ยที่เห็นเออพยัคฆ์เสือดาวเนี่ยต่อสู้กันแล้วมันก็คิดว่าเออทำไมไม่บินลงมาจู่โจมลงไปล่ะคือเตียบอกกี้เนี่ยมีภูมิรู้ไม่กว้างขวางพอยามกระทันหันก็เลยนึกหาสาเหตุไม่ออกผมว่ากิมยงอธิบายในส่วนนี้ได้ค่อนข้างดีก็เลยเอามาให้ดูนะ ดังนั้นกว่าที่เตียบอกกี้จะมีความรอบรู้ในวิชาฝีมือสูงจริงๆมันก็หลังจากจบศึกที่บูตึงแล้วตอนนั้นเขาใช้เวลาอยู่หลายเดือนที่บูตึงแล้วก็มีเตียซัมโฮเนี่ยแหละคอยช่วยหลอมรวมวิชาให้ แล้วก็น่าจะมีการศึกษาไทเก๊กเพิ่มเติมช่วงเวลานั้นคือช่วงเวลาที่เตียบอกกี้พัฒนาขึ้นมากจริงๆ จะเห็นได้ว่าในตอนที่ปะทะกับสองผู้เร้นลับที่บูตึงตอนนั้นเขายังเป็นฝ่ายแพ้นะยังเสียท่าอยู่เลยแต่ว่าพอมาเจอกันอีกทีที่วัดบวนอันไม่ถึงสามสิบกระบวนท่าเขาก็เป็นฝ่ายมีเปรียบแล้ว ตามที่ในนิยายบอกไว้ว่าสองผู้เร้นลับเนี่ยเป็นยอดฝีมือของเตียเมี่ยงแต่ว่าต่อสู้ไม่ถึงสามสิบกระบวนท่าก็ล้วนรับบาดเจ็บ ไอ้พวกนักบู๊ในสังกัดเตียเมี่ยงเนี่ยก็ต่างกันตกใจกันหน้าถอดสีเลยแม้แต่เอี้ยเซียวกับเจ้าข้าวปีกเขียวตอนแรกก็ตกใจแต่ตอนหลังเขาก็คิดได้ว่าเตียบอกกี้เนี่ยรั้งอยู่ที่ภูเขาบูตึงหลายเดือนแล้วก็ได้เรียนถามเคล็ดวิชาฝีมืออันลึกล้ำไพศาลจากเตียซัมฮงในที่สุดก็สามารถที่จะหลอมรวมวิชาต่างๆเนี่ยเข้าด้วยกันเตียบอกกี้มาเก่งขึ้นมากๆก็จากตรงนี้เนี่ยแหละ หรือตอนที่เจอทูตขวาก็เหมือนกันตอนนั้นเตียบอกกี้ก็คิดในใจว่าถ้าเจอคนนี้เมื่อสักครึ่งปีก่อน ในด้านวิชากระบี่เนี่ยเขาไม่ใช่คู่มือของทูตขวาแต่พอมาเจอหลังจากที่เตียซัมฮงหลอมรวมวิชาให้แล้วก็เลยสามารถที่จะสู้ได้ ยิ่งไปช่วงท้ายๆเรื่องนะเตียบอกกี้จะยิ่งมีความรอบรู้อย่างเช่นตอนที่ประลองที่วัดเส้าหลินตอนนั้นเห็นซ่งแชจือเนี่ยเขาใช้วิชากรงเล็บกระดูกขาวทางด้านทูตขวาเขามาปรึกษานะวิธีจัดการกับไอ้กรงเล็บกระดูกขาวเนี้ยเตียบอกกี้ก็สามารถที่จะอธิบายได้ทูตขวาก็ขอบคุณแล้วก็บอกว่าเขานับถือเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่งกระบวนท่าทั้งสี่เนี่ยพิสดารสุดคาดคิด ทำให้เขาได้เปิดหูเปิดตาถึงกับคิดอยากจะกราบเป็นอาจารย์เลยแหละ ซึ่งเตียบอกกี้ก็บอกไปว่ากระบวนท่าที่เขาบอกไปเนี่ยมันเป็นหนึ่งในกระบวนท่าในวิชาหมัดไทเก๊ก สรุปที่ผมอยากจะบอกในคลิปนี้ก็คือถึงแม้ว่าวิชาก้าวเอียงกับเคลื่อนย้ายจักรวาลจะทำให้สามารถเรียนรู้สรรพวิชาได้แต่มันก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าอยู่ดีๆจะสู้ครั้งแรกแล้วก็รู้มากกว่าคนที่มีประสบการณ์ศึกษามาทั้งชีวิตหรอกยังไงก็ตามมันยังคงต้องอาศัยเวลาในการสะสมประสบการณ์ถึงจะมีความรอบรู้วิชาฝีมือได้ขนาดนี้สำหรับคลิปนี้เอามาฝากเท่านี้ไปแล้วสวัสดีครับ